เอาคา,านซันใส่แล้วกะให้มันฟูดน่อยนึงแล้วก็ปิดไฟเลยทุกคนถ้ามันเย็นแล้วก็กินได้เลยแซ่ให้มันแข็งๆส่วนว่าตัวนี้เนี่ยเอาเอาไว้ใส่น้ำก้อนกินละละเอาไว้ทานธรรมดาก็ได้เนาะมีไต้เจอกันเมื่ออื่นได้ทุกคนสิเฮตุยสีเมืองวันเทนเทนทุกคน,กคนเปลี่ยนจากขนนนเป็นทูเรียนได้บ่าเนาะ น้องทายกันบุกินข้าวถ้าได้คนกระทะกินเมนูเนี่ยสบายดีเด้อเราลองกันอื่นทุกคนได้ทำข้างหน่อยนึงกลิ่นข้าวกินข้าวเศร้ามานอนทำงนานเกีกินสิไปเมียงแซ่บได้ไหมทุกคนไข่ต้มเค็มเป็นนี่พอดีปวดขาแถวว่ามือสองมือยักลุกจักไหมยืนไหล่ปวดเต็ม่ บรีต <LO> so ินนะบรีตินออกแต่ยืนลมกันนะต้องคือลอกกินแหลนนี่เธอเดินออกกินเธอเดินครับสลายก็เห็นยืนนอกขันวิสีมูมอยังกูบอกวงปกิ่งกูคอยกินนะมากินแต่นอกินแต่พักคกินนอกินพักตามเจว สบายดีทุกคนเมื่อนี้มาพบกับซันนี่ในซองซนะันนี่ชาแนลเนาะเมื่อนี้อ่าเฮาจะเห็ดเมนูหมกักหมักอึหรือว่าฟักทองจากสวนตัวโยยเนาะะกระซิเห็ดเป็นหวานเย็นนะเห็ดเป็นกระแลมอากาศท่อนแบบนี้เนาะซันนี่ซิมาเห็ดเอาไว้ให้ตยให้ต้มให้แม่กินเนาะเพราะว่าซันนี่มานอนเหอนเขาปอกแบบนี้เนาะเขาก็มาซอยซอยตอนน้อยๆแล้วก็ไปต้มทุกคน สันี่ซอยแล้วละทุกคนมีแต่เสียไปต้มนาะสันี่เอาหนวยน้อยๆห,หนึ่งอันเห็นแม่หนึ่งกลิ่นยู่หันเนาะมันๆแต่บุงนหงวานวยนี่สิมันบ่อเดี๋ยวมีแต่ต้มแล้วกับสนีิสีไปปัน่นน้ำกระฝดละต้มนี่สนีิสีใส่น้ำตาลแล้วก็เอาเกลือยิบใส่หน่อยหนึ่งทุกคนต้มแล้วแล้วสนี่กะเอามาใส่ถุงแบบนี้เนาะแล้วก็มาคัาน่นคั้นเอา เพราะว่าซานีบ่บ่อยากปั่นเนาะมันน้อยเดียวแล้วก็เสียเวลาในการปั่นเฮานั่งเบิ่งโทรทัศน์เฮาอีหยังเฮาก็มามาบีบมาบีบนวดเอาแล้วก็จึงสิเอาไปใส่หม้อเฮาก็เอามอึมาใส่นะทุกคนเนาะมอึบ่ได้ปั่นซําใดนี่มีแต่บีบๆเอาแล้วก็ต้มให้มันดแล้วก็เอาคาเนันใส่ให้มันเย็นแล้วจึงมากิน ฟูดแล้วทุกคนเดีย๋ยวซนนี่สิเอาคานซันใสเอาคานซันใส่นนสใสละกันห้มันฟูดน่อยนึงแล้วก็ปิดไฟเลยทุกคนถ้ามันเย็นแล้วก็กินได้เลยอเดซนนี่สิเฮ็ดกระแลมนำ้ำแล้วก็สิกินอันใส่น้ำก้อนละละ่าน้ำเพราะว่าอากาศช่วงนี้มันท้อนเนาะกินตัวนี้น่าจะแซ่บดีเนาะน่าจะเย็นน่าจะมีแหงดี ตัวนี้สันนีไฮทุกคนประมาณซาวถงนอต่วาสันนีสีเฮดอ่าตัวนี้เฮดหวานเย็นเนาะเฮดกันแล่ม้วก็จะมีแบบเป็นตุกแบบนี้เนาะเป็นตุกแบบนี้แมนเอาไว้ใส่น้ำก้อนกินแล้ว จะได้ประมาณนี้ทุกคนมีแต่สันนี่สีเอาไปแซ่แซ่ให้มันแข็งๆส่วนว่าตัวนี้เนี่ยเอาเอาไว้ใส่น้ำก้อนกิละละเอาไว้ทานธรรมดาก็ได้เนะมีแต่เจอกันเมื่ออื่นด้อทุกคนสิให้ตัวสีเมืองว่าเซบป์เพราะว่าเป็นหมักอึหรือว่าฟักทองจากอันส่วนเพเองเจอกันเมื่ออื่นด้วยทุกคนทุกคนเบึงกล้วยใหญ่แท่ใหญ่ว่ามีสองคือเอคนได้เนี่ย เื่อนาอาจจะได้จัดเมนูกล้วยอีกแล้วทุกคนแต่บโฮว่าซีเฮ็ดเมนูอย่างเนาะถาติดตามน้ำกันทั้งแจ๋ห้วนในกระบัหลายทุกคนหลายแท้หลายมาอยู่ข้างห้องน้ำห้องน้ำตัวนี้เฮ็ดต่อนดองสซนนี่เฮ็ดสองห้องอยู่นอกนะแขกเนาะในน้อยแต่ว่าหมดเงินหลายได้หน่ทุกคน ส่วนว่ามักสีดาพอกระตองาไว้หลายละเธอหนาสันี่กัสีขอเนาะ้นสมพูก็ะออกดอกหลายแล้วทุกคนลายหลายงามงามต้นเตี้ยเตี้นังได้ในสงสัยว่าพอไปซื้อมาแต่ห้านอันที่พอเคยซื้อในมักม่วงนี่กับต้นบได้ใหญ่หลายเลยทุกคนบ่เกิน4เมตร34เมตร สรมพูนี่กระองแมตสามมตเนี่แหละ่วงนี้หมักหนาวบ่ค่อยออกเนาะ้ากาศตอนเศร้าแม่ไปออกกําลังกายจางหน่อยซันนี่กระซินหนึ่งเข่าเนาะเดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนว่าเฮามีอย่างนทุกคนนออันนี้มันก็มีแต่ก็จะเอิ้นมาจังไดะต้นกล้วยตัวน้อยๆน,น,นี่นะซันนี่อยากเอาไปปลูกอยู่ส่วน มะก้วยตัวนี้นี่นาะเสพเพพอว่าพอเก็บอายุขางทางซื้อๆได้มาปลูกนะมันเป็นมะก้วยจีนแต่ว่าเขามาปลูกเขามาปลูกแบบธรรมชาตินะบ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่เอียงแล้วมันแเบเคือนหนึ่งนี่หนึ่งสองสี่หว่าตามกันสิบวิอยู่พุ่นอีกเนี่ยทนๆททุกคน ตัวยังไม่เห็นเธอได้เนี่ยตอนสวยแล้วสีเอาออกมาให้เพิ่นกินหรือว่าเพิ่นตื่นมาเพิ่นโซกแนวกิ่นก็น่าจะเห็นละเพราะว่านองสายเซน,นี่หันมักหลายรวมทั้งซนี่น้ำหันหลับลอากาศฮอนจังซี่นะเอากินจจงซี่นี่แ่บกรบใหญ่ทุกคนกอรบลมเทิมเลย ถุงละถุงละครึ่งโลถุงละนูตัวจักจันได้นี่น้าสาวให้หน้าสาวอยู่บ้านทีตอนจูซันนี่ไปบ้านเราไปนอนบ้านพักเพื่อนธนาเพื่อนเอาให้แม่สองถงุงเพื่อนก็บเอาอยูแถวบ้านพักเพื่อนธนะมันจะบินมาตลอดเดินได้หลายไปนี่ทุกคนทุกคนยูนนี่ยังมีมักมีอีกเลยทุกคนหมักมีหรือว่าขนุนเนาะบอกไหลไล่แต่ว่าพอ พอเพิ่นนอนสวนก็เลยเราได้เอาหลงคือ,อยูเทิงก็บักเลยลล่เปลี่ยนจากถนนเป็นทุเรียนได้บ่าเนาะ,ะยู่นี้อีกเอาเอิศเสอสองสสามสสามนวยทุกคนถ้าเป็นทุเรียนน่าจะดีเนาะสซนนี่กับหนึ่งข้าวสีสุกแล้วเนาะหนึ่งทาแม่แม่เพิ่นไปเลนไปออกกําลังกายหนึ่งข้าวแล้วแล้วเซนนี่ก็สิไปวิ่กแล้วทุกคน สิออกไปเวียกแต่ว่าแม่พอดีไปตลาดมาให้เห็ดพะโลให้สันนี้ก็สิเห็ดพะโลให้เพิ่นก่อนเบิ่งหมดสันนี้เห็ดอันนั้นเมื่อคือนนีเสร็จบ่ดีเ็ดน้ำมักฝักทองเห็ดน้ำมักอึต่อมาสันนี้ก็สิมาคั่วน้ำตาลเนาะไฟในหงพอ มันโบมีสีอีวดำกันเลยแบบสิขัวนี่ตา่างแกงหลายดอกมันใหม่แล้วมันขมทุกคนตันสีนะนอกจากเทียมยเดี๋ยวไปงอใส่โอ้ยม,มาจะดำละอันนี้ครับแยบนานเปลี่นยนชื่อออกไปเรียบเลยนะแต่วราเห็นแม่ยาก,กันเลยเห็ดให้ก่อน จะได้ก้าวหลายเนาะเจวงนี้ยห้องการรัดเช่นกัะพักพักเยียดละกันเลยลดหนาจะบดติดหลายใส่ก้าได้ทุกคนเข็ดอันนี้หฮแม่ก่อนนี่เนาะเดี๋ยวจะมีคั่ขวดตัวนี้ก่อนเดินแล้วก็สิดปอกไข่มาใส่เท็ดแบบง่ายๆาสิอ,อิ่วธรรมดามาใส่กับ เห็ดกินตอนเศ้าเพิ่นไปออกกับนังกายนาวไข่ไว้ไข่แล้วกัเหลือแผกแน่งก็เอามาต้มต้มประมาณสิบหน่วยสิบสองหน่วยเนี่แหละทุกคนช่วนนี้ก็เอาไข่มาใส่นะ่ะตัวนี้มันแตกใส่ปะไว้แล้วก็ตุ่นให้มันเปือ่อยหน่อยน่งแล้วก็กินได้ละทุกคน ใส่จังซีเนาะจังหน่อยละเ่ากับปะใบเ่าตุ่นให้มันเปื่อยละกันเจงหน่อยกัเป็นกนลิ่นละทุกคนน้องใายกมบ,บกกลิ่นข้าวถ้าได้คนกัทากินเมโนูเนี่ยเรียบร้อยลนะทุกคนกปกินน้ำกันเลยน้ำอาร่อยเลยพวเมลน้ำเติมใส่สีสันอาจจะบบแดงเด้อเพราะว่าโบ,บมีสีเอวดำเนาะมีแต่สันนี่ขวดน้ำตาลใส,ส่ซื่อๆแต่ว่าขวดโบใหม่หลาย ว่าเนี่ยสบายดีเด้อเส้าลองก,กันอืดทุกคนไหมข้างๆไหนหนึงกินข้าวกินข้าวเส้ามานอนเหงันไปเกียนสิไปเรียกแซ่บได้หนิทุกคนให้ต้เมเค็มอันนี้พอดีคือว่าเครื่องหลายๆนี่เนาะแต่มันมีซีอยู่เนมีซีอิ๊วดําคือว่าเลื่อมๆจังเลยบอกเลื่อม จะไม่เดี๋ยวว่ะตังกินข้าวนั้งกันทุกคนแซาะอยู่แซาะคักแม่กำลังต่ำอยู่ต่ำนอนแง่นอนหวานโอ้มันเหลืองท้งนี้ มีอันนี้แดงถั่วเขเห็ดเมื่อคืนนี้ไปกินกี่อะไรอันนึ่งแซ่แ<ส>บป่ะแซ่บเผื่แแบบอ่มาได้พอดีกะแลมกะแลมหมกอึฟักทองส่วนตยุยข้าวแล้วก็สีออกไปละวบูได้กินต่ำโดนละเมื่อนี้บังเถากลับมาสิเห็ดเมนูต่ำแซ่บแต้ทะเลเวะกัเบเด้าควกมเกลือ เด็ดเหอ่ป,ป,ปอ,อปวดขาคืนยืนแถว่ะ,ะวนั่กบวน <c oughs> ้นันจืนจืนเอ็นจืนเอ็นจืนหนังแต่ว่ามันมันประกอบแนเขาเลยไป,ปีกดำเลย Có ốc vô hộp Có ốc vô hộp yêu quá Cô mà Vô ừ. hộp ừ. khá theo. Một này lúc chắc này. Lại tên tên này. Ừ. Tên nhiên luôn lại vô hộp Tên vào Mua cái tên nào Mua cái tên luôn คือนอกินแหลนี่เธอเนนกินเธอเดับสุดท้ายก็เ็ยืนเนาะยืนลงกันตั้งก็มีเลยจะกนำเปล่านี่อีก,ก่อพอกระิมาที่นี่เาเนียนพอนี้มัน่สิเนาะ้ิมาที แซบดีคอั้ทุกคนจอนเป็นหมูแบบเป็นตาตุ้ยน่ะมีแต่สามสั้นแซบได้แบบนี้กินกับข้าจ้ากับแซบข้าเหนียวกับแซบ <c oughs> ขบ้าจ้าแซบครบแล้ว

เพราะว่าแม่กินมาได้แม่ร้านยาหลายต้นแล้วเนี่ยต้นๆกินเท่านั้นก็เป็นอย่างแบบมันแซ่บนะสามซันนะพูดอยู่ประตยแต่ก็กินบางคาาานต่ำมากคัะกลิ่แต่ได้เนาะแม่บางคนจะจอยกับเหมยมากกหลายครั้ง กูมักกูมักอันบูแมนว่ากินแล้วมันสิตุยเห็นไหตั้งกูมักเลยแมนกับลูกศีลป์เลยนะกูมักคันมีศีลป์มุมยังอูบอกกูบอกกินู่คอยกินนะมากินแต่นอกินแต่ผักกินแคเไหนอาการจะมาเป็นเยอะผักกินนอกินผักตั้มเจลเพื่อขาให้ดีหนา ตำหงกับแกงนออะองกินกรบเพาเนี่ยกินน่เก็คือว่าืเจ็บกระเพาะนี่แหละจะไม่ไเดือกับหงซึกอิมเขาบอกว่าโดนๆกินเทน้นมาแน่นหนาบอกคังนี้นะมันต้องมีแบบยืนไข่มาเสีย่อิมลืมกือลืมมัะอาหารในกระดาษอดเวลาไปนะทุกอิมกด้อิมละก็อิม สิออกเวียกนอกยังมึนๆอยู่มวนตัวชิไกล้สิฮอดแล้วแต่ว่าเฮาอยู่ใกล้ๆเนี่ยไปซากันหมู่ก็ได้ไปเพียเดียวก็ฮอดไปขาย FTT ฮัดให้ลูกค้าขายในตลาดลาวตลาดที่โตัวเคยไปหั่นแหละแต่ว่าหมู่ก็จะอยู่ไกลให้หมู่ใกล้ลกลสิฮอดแล้วซะด,ด,ดีจงสิออกไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้กับเจ้าใกล้ซีฮอดละก็ซีได้ขอตูลาไปก่อนได้ทุกคนในแม่พอดีเอาเนาอันตังนอแย่มาอิ่มพอดีอิ่มไม่ค่อยขำว่ะวันนี้จะมาเปิดเสื้ออันนี้อยู่บา้านเดี๋ยวซีมนันยนิ้มกันก่อนแล้วกเลยปิดคลิปละขมบ่ไหมขมเออนอนเย่ รมเมนยอดบุญไหนขุมนั่ามอนปีไหนนี่บ่ายบ่ายปานกินปานกินยาปลาล่ากับเขาสรสามพันนี่ก็ห้องเนี่ ทุกคนที่ขอปิดคลิปแล้วได้เพราะว่าสีออกไปเรียบนอกละใช่๋ยววันนี้ด้วแมนตั้ <laughs> งแต่วานนี้มาทุกคนหาก็มาปิดคลิปอย่างนี้เนาะเอาเป็นใหไหมฝากทุกคนติดตามซอมซันนีด่เดอร์ข <laughs> ่ายที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้เดอร์เพื่อเป็นกำลังใจในะการเหตุคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเน้ยทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดีสบายปีใหม่สบายปีใหม่เนอทุกคน